โชคในด้านการงานคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ทั้งเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่และคนรอบข้างการทำงานร่วมกับทีมงานเพื่อนร่วมงานถือว่าสะดวกราบรื่นคล่องตัวและพบกับความสำเร็จอย่างไม่ยากเย็นนักนะครับธุรกิจการค้าใครเปิดร้านค้าขายถือว่าค้าขายดีมีกำไรมีลูกค้ามาอุดหนุนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ใครที่เป็นนักลงทุนนะครับหรือว่าเกี่ยวกับการหมุนเงินพวกนี้ในเชิงการค้าธุรกิจถือว่าดีทีเดียวใครทำด้านเกี่ยวกับอาหาร การเกษตรพวกนี้เนี่ยค้าขายดีครับอะไรบ้างเช่นอาหารได้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นอาหารแปรรูปหรือว่าอาหารสดอาหารแห้งพวกนี้เป็นพวกไข่พวกผลิตภัณฑ์มาจากการเกษตรพวกนี้ครับพืชผักต่างๆขายได้ขายได้ดีอาหารที่ทำอาหารขายก็ทำได้ดีเหมือนกันครับแล้วก็มีเงินมีทองเข้ามาสมบูรณ์ดีครับ การเงินครับถึงแม้การงานจะดีนะครับแต่ว่าการเงินยังมีความเครียดอยู่เครียดเพราะว่าภาระเยอะนะครับไม่ใช่เครียดเพราะว่าไม่มีรายได้หรือว่าตึงมือติดขัดหาเงินไม่ได้ไม่ใช่มันเครียดเพราะว่ามีภาระเยอะนะครับเป็นภาระเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานโทษทีครับเป็นภาระเกี่ยวกับ คนในครอบครัวของเราคนใกล้ชิดเรานะครับบางทีอาจจะมีใครเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่ามีใครจำเป็นต้องใช้เงินในช่วงนี้ด้วยนะครับก็เลยเครียดเครียดตึงๆนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องการเงินครับแต่ว่ายังมีเงินเข้ามาอยู่นะไม่ถึงขั้นไม่มีเงินครับค่อยๆใช้ไปอย่างประหยัดมัธยัสถ์ครับการเสี่ยงโชคการลงทุนยังยังไม่ราบรื่นยังไม่คล่องตัวยังไม่สำเร็จดั่งที่ใจหวังนักนะครับ มาที่เรื่องความรักกันบ้าง ความรักนะครับไพ่ใบนี้คนที่ยังโสดอยู่มีเกณฑ์การพบเจอกับใครใหม่ๆนะครับที่ถูกอกถูกใจเข้ากันได้ดีติดต่อสื่อสารกันพูดคุยกันได้ถูกคอเลยทีเดียวนะครับในวันอังคารนี้มีโอกาสเจอคนที่ถูกอกถูกใจหรือเป็นเพื่อนฝูงก็ได้หรือว่าเป็นจากเพื่อนที่ไม่สนิทมาสนิทมากขึ้นก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กันไปได้ด้วยส่วนคนที่มีแฟนมีคู่แล้วนะครับ มองถึงการสร้างอนาคตร่วมกันเลยทีเดียวครับทั้งคนที่มีแฟนก็อาจจะมองถึงการแต่งงานกันหรือว่าการคบหากันการพาไปพบผู้หลักผู้ใหญ่กันมั่นหมายกันได้หมดเลยครับ